안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER เริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่าอัปเดตงานวง เพราะว่าตอนนี้เบมอนนะครับมีชื่อเข้าร่วมอีกหนึ่งงานใหญ่เลยของทางมาเก๊านั่นเองนะครับนั่นก็คือ BABYMONSTER กำลังจะขึ้นโชว์ที่งาน TMEA Music Festival นั่นเองนะครับหรือว่า Tencent Entertainment Awards Music Festival นั่นเองจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนกรกฎาคมนะครับจัดที่ Galaxy Arena มาเก๊ากรกฎาคมนี้เบมอนเนี่ยก็มี plan ปล่อยเพลงด้วยนะครับแฟนๆก็เลยคาดว่าเด็กเบมอนเนี่ยน่าจะนำเอาเพลงใหม่ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งน่าจะปล่อยมาในช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนก่อนวันที่ ยี่สิบ เอาไปโชว์ที่งานนี้ด้วยแน่นอน ถือว่าเป็นการโปรโมทสุดยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับนอกประเทศแถมเป็นงานที่อลังการมากคือแบบสถานที่จัดงานเนี่ยยิ่งใหญ่สุดๆนะครับจุคนได้เยอะมากและก็มีศิลปินหลายวงเลยที่เข้าร่วมในงานครั้งนี้ จัดขึ้นเนี่ยสองวันนะครับวันที่ สิบเก้า กับวันที่ ยี่สิบ BABYMONSTER เนี่ยขึ้นโชว์ในวันที่ สอง คือวันที่ ยี่สิบ นั่นเอง และนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเป็นเรื่องของมักเน่น้อยชิกิต้ากับ Airport Look ในวันนี้ที่สวยกระแทกตากระแทกใจมากแฟนๆเนี่ยออกมาชื่นชม โดยเฉพาะทางฝั่งอินเตอร์คือปลื้มมากกับลุคนี้ของน้องชิกิต้านะครับมักเน่น้อยแห่ง BABYMONSTER ที่มีความแบบว่าสวยน่ารัก แล้วก็แอบแบบแซ่บๆหน่อยหนึ่งด้วย ดูเป็นความ canny มากๆเลยนะครับดูเป็นสไตล์ที่ชัดเจนชิกิต้าเนี่ยน่าจะชอบแต่งตัวแนวนี้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นชิกิต้าแต่งแบบนี้กันตั้งแต่อยู่ที่ไทยตอนเที่ยว หรือว่า Airport Look หลายๆลุคเนี่ยก็จะเห็นชิกิต้าแต่งแนวนี้กันเลย จะมีความสายฝออินเตอร์อินเตอร์หน่อย ลุคใหม่ล่าสุดนี้ที่บินไปที่สิงคโปร์เนี่ยก็ถูกอกถูกใจแฟนอินเตอร์มากๆ มาพูดถึงชิกิต้ากันเพียบเลยนะครับ ทั้งบอกว่ามักเน่น้อยแต่งตัวได้สวยน่ารัก และบางคนก็บอกว่าชิกิต้าเนี่ยอยากให้ได้คอนเซปต์แนวนี้บ้างเพราะว่าเข้ากับน้องสุดๆ ถ้าหาก comeback หน้าเป็นไปได้จัดมาหน่อยได้ไหม และก็มีที่บอกว่าสไตลิสต์จัดชุดให้หรือชิกิต้าเลือกเอง น้องเป็นคนมี taste ที่ดี บางคนก็บอกว่าชิกิต้าเนี่ย matching เสื้อผ้า accessory กระเป๋ารองเท้าได้เก่งจังเลย หนูน่าจะไปได้ไกลในวงการแฟชั่น และก็ยังบอกด้วยนะครับว่าชิกิต้าเนี่ยถ้าหากเอาดีทางด้านแฟชั่นเนี่ยเชื่อว่าจะต้องปังแน่ เพราะว่าแค่ในตอนนี้ก็โซเอาไปหลายชิ้นหลายอย่างกันแล้ว และลุคแต่ละลุคที่ปรากฏตัวทั้งจะเป็น Airport หรือว่างานอื่นๆเนี่ยชิกิต้าก็ทำปังมากแม้แต่กางเกงแมวโคราชเนี่ยก็ยังคนแห่ตามซื้อกันเพียบ ดังนั้นทุกๆการปรากฏตัวของชิกิต้าเนี่ยถึงมีคนคอยจับตามองครับว่าวันนี้น้องใส่อะไรน้องใช้อะไร และทุกคนชอบกันไหมกับ Airport Look ครั้งนี้นะครับที่ชิกิต้าใส่ไว้จากเกาหลีบินตรงสู่สิงคโปร์คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราก็ไว้อัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง.